บอย ปกรณ์ ขึ้นแท่นว่าที่เขยคนโปรด คุณแม่เฟย์ ชมปลอทริปญี่ปุ่น เป็นคู่ที่คลั่งรักกันสุดๆ สำหรับเฟย์ พรปวีณ์ และบอย ปกรณ์ ทั้งคู่เพิ่งกลับมาจากทริปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปกันเพียงแค่สองคนเท่านั้น แต่พากันทั้งครอบครัวเลย ล่าสุด ยี่สิบสอง มีนาคม เฟย์ได้ออกงานอีเวนต์และได้พูดถึงทริปญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยว่า ทริปญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เฟย์เปิดใจกับกีฬาเอ็กซ์ตรีม ตัวพี่บอยก่อนโควิดเขาเล่นอยู่เรื่อย เขาก็คุยให้เราฟังว่าอยากให้ลอง ยากกว่าที่เห็นคนเล่นแล้วเหมือนง่าย ทริปนี้พี่บอยเป็นโค้ช ด้วยความที่เราใหม่เขาก็จับประกบ เราเลยกลัวเกิดอันตราย คนที่เพิ่งเริ่มครั้งแรกมันจะกลัว พี่บอยเขาก็จะดูแลเราดี ครั้งหน้าก็ว่าจะไปเล่นอีก จำเป็นต้องให้พี่บอยเป็นคนสอน นิเซโกะเป็นเมืองที่คุณแม่อยากไป ครั้งนี้พี่บอยมาชวนก็เลยไปด้วยกัน พี่บอยก็พยายามจะดูแลหลายๆอย่าง แต่คุณแม่ก็ไม่ยอมให้ดูแลในบางส่วน ผลัดกันดูแล มีจังหวะที่แอบจ่าย ต่างฝ่ายอยากดูแลกันและกัน พี่บอยก็เข้ากับครอบครัวเราได้ดี เพราะบ้านเฟย์ผู้หญิงล้วน เขาก็ดูแลเราอยู่แล้ว มีคุณแม่น้องสาวด้วย คุณแม่ก็แฮปปี้ ไม่งั้นคงไม่ไปด้วยตั้งแต่แรก บ้านพี่บอยเป็นสุภาพบุรุษทั้งบ้านเลย ทริปครอบครัวอาจจะมีอีกแต่ต้องเป็นที่ที่คุณแม่อยากไป